เสียงรถยนต์คันหรูแล่นเข้ามาจอดสนิทด้านหน้าคฤหาสน์ดอสันในตอนบ่ายแก่ของวันเดียวกันพร้อมกับร่างสองสาวเดินออกมาจากรถ ด้วยท่วงท่าที่เฉิดฉาย หนุ่มหล่อแห่งตระกูลดอสันที่ออกมายืนรอต้อนรับทั้งสองต่างพากันมองและส่งยิ้มให้ ข้าวปั้นหันไปมองหาคนที่เธอคิดว่าจะเจอเป็นคนแรกแต่กลับไม่เห็นเขา วิลเลียมยังอยู่ข้างบนห้องสงสัยอยากให้พี่สะใภ้ขึ้นไปตาม เสียงหยอกล้อดังขึ้น เรียกรอยแดงบนแก้มเนียนได้ทันที ขึ้นไปเถอะ ลอร่าพยักหน้าให้ ทว่าคนที่กำลังจะไปตามเดินลงมาจากบันไดพอดีสายตาคมจ้องมองข้าวปั้น ไม่วางตา ข้าวปั้นที่ถูกแปลงโฉมจนใครต่อใครเห็นเป็นต้องตาค้างยืนมองบุรุษ ที่จ้องมองมาตาไม่กระพริบเช่นเดียวกันก่อนที่วิลเลียม จะทำเสียงในลำคอไม่พอใจ ผมไม่ยอมให้คุณถูกสายตาใครต่อใครจ้องมองแบบนี้ยกเว้นผมคนเดียว เสียงทุ้มกระซิบผ่าน เรียบเฉยแต่แฝงไปด้วยความหวงแหน แต่พวกเขาเป็นคนในครอบครัวของคุณนะคะ ข้าวปั้นสอดแขนเกี่ยวคล้องแขนอีกฝ่าย แล้วพากันเดินไปข้างหน้า และเมื่อ เปิดประตูเข้ามาในห้องนั่งเล่น ข้าวปั้นต้องดีใจ เมื่อเห็นเซอร์ไพรส์ พ่อแม่ ข้าวปั้นเห็นท่านทั้งสอง นั่งอยู่ตรงหน้าจึงร้องออกมาเสียงหลงก่อนจะวิ่งไปหาสวมกอดด้วยความดีใจ คิดถึงจังเลยค่ะ แล้วมากันได้ยังไงคะกินอะไรมาหรือยังแล้วคุณแม่กับคุณพ่อไปพักที่ไหนหรือว่าอยู่ที่นี่ คำถามรัวเป็นชุด ดังออกมาจากปากข้าวปั้นก่อนที่เพลินจิต และศักดิ์ชัย จะส่ายหน้าไปมาแก่ความน่ารักของลูกสาวที่ดูเหมือนวันนี้จะสวยเป็นพิเศษ สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ สำเนียงภาษาไทยดังชัดเจน ทั้งสระควบกล้ำทำให้ข้าวปั้นหันมองวิลเลียมด้วยความนึกทึ่งแต่เธอยังไม่ทันได้ถามลอร่าที่เดินเข้ามา ก็เอ่ยทักทาย ยินดีต้อนรับนะคะ พวกคุณเลี้ยงลูกได้ดีมาก พวกเราก็ต้องขอบคุณคุณมากที่ช่วยดูแลลูกสาวของเราตอนที่ข้าวปั้นมาอยู่ที่นี่ ศักดิ์ชัย เอ่ยตอบอย่างเลี่ยงไม่ได้ถึงแม้จะยังเคืองที่อยู่ๆก็รู้ว่าตนเองกำลังจะมีลูกเขย สายตาไม่พอใจนั้นส่งไปหาวิลเลียมจ้องมองมือเขาที่กำลังโอบเอวลูกสาวเขาอยู่ก่อนจะดึงข้าวปั้นเข้ามาหา พ่อคิดถึงลูกมากนะอยู่ที่นี่สบายดีไหมมีใครรังแกลูกหรือเปล่า ศักดิ์ชัยยืนจ้องหน้าวิลเลียมเขม็ง พร้อมกับแสดงท่าทางห่วงลูกสาว คุณพ่อไม่ต้องห่วงว่าใครจะมารังแกข้าวปั้นเพราะผมไม่คิดจะปล่อยให้เธอห่างจากตัวแน่นอน วิลเลียมดึงข้าวปั้นมาหา ขณะที่แขนของเธอยังถูกศักดิ์ชัยจับเอาไว้ก่อนที่ผู้เป็นพ่อจะมองการกระทำของวิลเลียมแล้วดึงบุตรสาวกลับร่างเล็กที่ซวนเซจะล้มกองลงบนพื้นหากไม่ได้เสียงไบอันแทรกขึ้นมา ผมว่าเรานั่งลงกินกันก่อนจะเปิดศึกดีกว่าไหมครับ และข้าวปั้นก็ถูกให้ไปนั่งข้างๆวิลเลียมจนได้ท่ามกลางสายตาไม่ชอบใจของศักดิ์ชัยปาร์ตี้ยามบ่ายในคฤหาสน์ดอสันท่ามกลางเสียงพูดคุยภาษาไทยที่ทุกคนในบ้านต่างพูดสื่อสารกันได้ยกเว้นก็เพียงแต่ไบอันและลอร่าเท่านั้นที่ไม่สามารถพูดได้คล่องอย่างคนอื่นแต่ก็ฟังออกชนิดที่ว่าไม่ให้โดนหลอกด่าได้ ลูก วันนี้มานอนกับพ่อแม่ที่โรงแรมด้วยกันสิพ่อมีของฝากให้ด้วยนะ ศักดิ์ชัย พูดชวนข้าวปั้นที่กำลังนั่งฟังบทสนทนาของเพลินจิตกับลอร่าอย่างออกรส คือว่า ข้าวปั้นที่ถูกชักชวนไม่กล้าตอบตกลงทั้งที่ในใจนั้นอยากไปนอนด้วยแทบแย่ แต่เพราะถูกวิลเลียมกระแอมไอเข้าข่มไว้เสียก่อนทำให้เธอต้องตกอยู่ในสถานการณ์ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก หรือลูกกลัวใครบอกพ่อมาเลย เปล่าค่ะ ข้าวปั้นรีบปฏิเสธก่อนจะหันไปสบสายตาวิลเลียมเป็นเชิงขออนุญาตเมื่อเห็นอีกฝ่าย ที่นั่งจิบบรันดีพยักหน้าเล็กน้อยก็หันไปตอบเสียงใส ตกลงค่ะคืนนี้ข้าวปั้นจะไปพักกับคุณพ่อกับคุณแม่เพลินจิตและลอล่าหันมองมาก็พานส่ายหน้าเมื่อเห็นความไม่ยอมกันของพ่อตาและลูกเขยที่กำลังแย่งตัวหญิงสาว แต่ที่ลอร่าแปลกใจก็ออกจะเป็นวิลเลียมที่ยอมปล่อยให้ข้าวปั้นไปค้างกับพ่อแม่ของเธอได้ทั้งที่แสดงอาการห่วงก้างแบบนั้น สงสัยเจ้าลูกชายตัวดีของนางคงมีแผนการเป็นแน่ และไม่ใช่แค่ลอร่าเท่านั้นเพราะคนอื่นๆในครอบครัวต่างก็คิดเช่นเดียวกัน งานปาร์ตี้ผ่านไปด้วยดีเมื่อเวลาล่วงเลยมาถึงเย็นศักดิ์ชัยและเพลินจิตก็ขอตัวกลับ แต่ก็ยังไม่วายโดนวิลเลียมขัดขวาง จะเสียเวลาให้คุณวิลเลียมไปส่งทำไม กลับพร้อมกันเลยดีกว่า ช่วยโลกร้อนประหยัดเงินในกระเป๋า เรื่องแค่นี้ผมไม่ถือว่ามันเสียเวลาหรอกครับคุณพ่อตา แต่ผมว่ามันเสียเวลาจริงไหมลูก อาการมึนศีรษะเริ่มเล่นงานศักดิ์ชัยที่ถูกบรรดาน้องชายของวิลเลียมมอมเหล้าทว่าคนคอแข็งอย่างวิลเลียมกลับยังนิ่งเฉยวางท่าอยู่ และก่อนที่จะเกิดเรื่องปะทะคารมไปมากกว่านี้วิลเลียมจึงตัดสินใจล่าถอยเสียเอง ก็ได้ครับคุณพ่อตา เขายกมือขึ้นยอมแพ้ก่อนที่ศักดิ์ชัยจะถูกเพลินจิตประคองให้เข้าไปนั่งด้านในรถยนต์ ที่เตรียมพร้อมไปส่งที่พัก เวลาล่วงเลยมาถึง3 ทุ่มวิลเลียมนั่งจิบเหล้ามองหน้าวันดัสและเอนดูพูดคุยบ้างก็ร่วมวงด้วยก่อนจะก้มมองนาฬิกาเรือนหรูบนข้อมือตนเองแล้ววางแก้วเหล้าในมือลงทำให้วันดัสหันมองหน้าวิลเลียมที่นั่งนิ่งไม่ยอมชายตามองคนอื่นที่พยายามเข้ามาชนแก้วด้วยจะกลับแล้วเหรอ หรือว่าจะไปไหนต่อ คำถามดักทางคนมีแผนการในใจถูกวิลเลียมจ้องเขม็น พี่ชาย ร้ายนี่หว่า เอ็นดูหันมองผู้สมทบร่วมวงอีกคนเพราะเขามั่นใจว่าวิลเลียมไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆโดยเฉพาะเรื่องของข้าวปั้น พูดมากเอ็นดูพวกนายอย่าดื่มจนเมาแล้วถูกผู้หญิงลากเข้าห้องล่ะ วิลเลียมพูดจบ ก็เดินจากไปทันที เรื่องความเมาของพี่น้องนั้น ไม่ใช่เรื่องน่าเป็นห่วงแต่อย่างใด เพราะว่าพวกเขาไม่มีทางที่จะถูกใครมอมเหล้าได้ง่ายๆ และตอนนี้ก็ได้เวลาที่เขาต้องไปรับตัวว่าที่ภริยาของเขาเสียที การเดินทางมายังโรงแรมที่พ่อแม่ของข้าวปั้นอาศัยพักชั่วคราวใช้เวลาเพียงไม่นาน เสียงเคาะประตูเรียกด้านหน้าห้องนอนของเพลินจิตหลังจากที่ข้าวปั้นและนางช่วยกันส่งศักดิ์ชัยที่ถูกมอมเหล้าให้ไปนอน ข้าวปั้นเดินออกไปเปิดประตูเมื่อรู้ดีว่าเป็นใครเพราะก่อนหน้าที่จะออกจากคฤหาสน์วิลเลียมได้กำชับเธอไว้ว่าจะมารับกลับไปนอนที่คฤหาสน์ถ้าเธอไม่ยอมเขาจะอาละวาดให้โรงแรมพินาศ สวัสดีครับคุณแม่ยายผมมารับข้าวปั้นกลับครับ น้ำเสียงอ่อนน้อมถ่อมตนและโค้งกายเล็กน้อยก่อนจับมือเล็กของข้าวปั้นเอาไว้มั่น ดูแลลูกสาวแม่ให้ดีด้วยนะ ข้าวปั้นกลับก่อนนะคะ เธอยกมือไหว้ลา เดินทางปลอดภัยนะลูก ทันทีที่กล่าวลาเพลินจิตเรียบร้อย ร่างข้าวปั้นก็ถูกพาให้เดินตามวิลเลียมตรงไปยังลิฟต์ผู้โดยสาร เมื่อเดินเข้ามาด้านใน ร่างหญิงสาวก็ถูกดึงเข้าไปกอดการจู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัวทำให้ข้าวปั้นเกร็งร่างไว้ ก่อนจะยกมือขึ้นลูบแผ่นหลังกว้างของวิลเลียมหวังปลอบประโลมเขาแต่มันเป็นการกระทำสิ้นคิดมากเมื่อมือปลาหมึกของเขากำลังเลื้อยผ่านแผ่นหลังเล็ก ตรงไปบีบสะโพกกลมกลืนของเธอ คนบ้าจะทำอะไรนี่มันในลิฟต์นะคะ วิลเลียมก็มองใบหน้าแดงก่ำแล้วหัวเราะในลำคออย่างชอบใจ คุณดื่มมาด้วยเหรอคะ ย้อมใจครับเพราะคืนนี้จะเขมือบคนบางคนลงท้องให้ได้ รอก่อนไม่ได้เหรอคะ ไม่ต้องห่วงทูลหัว ผมรอให้คุณเอ่ยปากขอเองแน่นอน ถ้างั้นข้าวปั้นจะไปนอนห้องอื่น ไม่ว่าห้องไหนผมก็ไม่มีวันปล่อยให้คุณรอดไปจนถึง วันแต่งงานแน่เตรียมใจตั้งแต่ตอนนี้เลยมาดามดอสัน เพราะพรุ่งนี้ผมจะเกเรงาน1วัน ความรวดเร็วของยานพาหนะและบนท้องถนนที่การจราจรโล่งจัดเอื้ออำนวยความสะดวกในการเดินทางกลับของวิลเลียมให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น เครื่องยนต์หลายร้อยแรงม้า จอดนิ่งสงบ อยู่ด้านหน้าคฤหาสน์ดอสัน ทว่า มันกลับยิ่งทำให้หัวใจข้าวปั้นเต้นแรงระส่ำไม่เป็นจังหวะ ประตูฝั่งข้างคนขับ ถูกเปิดออกด้วยฝีมือของวิลเลียม ชายโตๆที่ยืนจ้องหน้าเธอด้วยความเสน่หา เธอที่นั่งนิ่งอยู่ไม่ยอมขยับพร้อมทั้งข่มจังหวะเต้นของหัวใจให้สงบ แต่แล้วอยู่ๆร่างข้าวปั้นก็ถูกช้อนอุ้มขึ้นพาออกจากรถยนต์ ผมว่าเก็บเสียงไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะ เท้ายาวๆก้าวเดินไปตามบันไดอย่างเร่งรีบตรงไปยังห้องนอนของตนเองอย่างไม่รอช้า แต่วันนี้ดึกแล้วนะคะ อีกอย่างคุณก็เมาด้วย เหม็นกลิ่นเหล้าหึงเชียว ข้าวปั้นสอดแขนคล้องลำคออย่างออดอ้อน เผื่อมีโอกาสที่วิลเลียมจะคิดเช่นเดียวกับเธอ แต่ฟังจากเสียงหัวเราะของเขา ความหวังที่มีคงยากจะเป็นจริง เหม็นจริงด้วย งั้นเราอาบน้ำด้วยกันดีไหม ชายหนุ่มพาหญิงสาวเข้าไปในห้องนอนใหญ่ เดินผ่านเตียงนอนไปยังห้องน้ำทันที ก่อนจะวางร่างเล็กในอ้อมแขนลงบนพื้น สองมือสอดเข้าถอดชุดเดรสแสนสวยออกอย่างรวดเร็ว ก่อนจะตามด้วยเสื้อผ้าของตนเอง คนบ้า อายบ้างสิคะ จะไปไหน คนเป็นเมียต้องอาบน้ำให้สามีรู้ไหม คุณวิลเลียมคะ ไม่ทำได้ไหม ไม่ต้องห่วงที่รัก พรุ่งนี้ผมว่างทั้งวัน แต่ตอนนี้คุณต้องใช้มือและปิดปากสวยๆนี้ก่อน เช้าวันต่อมา ร่างเล็กนอนขดตัวอยู่บนเตียง สองมือกุมท้องพร้อมร้องไห้เบาๆ เมื่อความเจ็บปวดตรงท้องน้อยแล่นเข้ามาเป็นระลอก เป็นอะไรข้าวปั้นบอกผมคนดี เมื่อได้เห็นสีหน้าทรมานของเธอ วิลเลียมก็ลุกพรวดขึ้นมาทันที แล้วก้มถามหญิงสาวที่นอนน้ำตาซึม เมื่ออีกฝ่ายเอาแต่ร้องไห้ ไม่บอกอาการเขา แต่แล้วสายตาพลันสะดุดเข้ากับรอยเปื้อนเลือดบนที่นอน โอ้พระเจ้า ข้าวปั้นคุณเป็นอะไร บอกผมคนดี พูดกับผมนะครับ น้ำเสียงอาทรสุดใจ ทั้งยังแฝงไปด้วยความทรมาน วิลเลียมไม่รู้ว่าสาเหตุของเลือดนั้นคืออะไร แต่ตอนนี้เขาเป็นห่วงข้าวปั้นที่นอนกุมท้อง ร้องไห้อยู่เช่นนั้น เจ็บค่ะ บอกผมเจ็บตรงไหน เจ็บท้องค่ะ ข้าวปั้นรีบตอบ วิลเลียมก็รีบลุกขึ้นไปแต่งตัว แล้วจัดการแต่งกายให้เธอให้เรียบร้อย อดทนไว้นะคนดี ผมจะพาคุณไปโรงพยาบาล เสียงทุ้มบอก พร้อมจับร่างข้าวปั้นให้ลุกขึ้น ก่อนจะช้อนอุ้มร่างหญิงสาวขึ้นมาทั้งตัว ไม่นะคะ แค่กินยาแก้ปวดก็หายแล้ว ข้าวปั้นเมื่อได้ยินว่าตนจะถูกไปส่งโรงพยาบาล ก็ยิ่งไม่อยากไป รีบร้องขอวิลเลียมไว้ เลือดออกมากขนาดนี้ จะไม่เป็นอะไรได้ยังไง ต้องไปโรงพยาบาล อย่าดื้อได้ไหม เสียงเอ็ดเข้มๆ พร้อมใบหน้าหล่อเหลาที่แสดงออกมาอย่างจริงจัง ก็ได้ค่ะ มีใครอยู่บ้าง เอารถออกเดี๋ยวนี้ ฉันจะพาเมียไปส่งโรงพยาบาล เร็วสิวะ วิลเลียมตะโกนเสียงดังลั่น เมื่อลงมาด้านล่าง ก่อนจะรีบบึ่งรถ พาหญิงสาวไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด การจราจรไม่ติดขัดมาก ทำให้ยานพาหนะทรงพลังขับเคลื่อนมาจอดสนิทด้านหน้าโรงพยาบาล ที่แพงและบริการดี พร้อมยังมีผู้อำนวยการสุดหล่ออย่างเอ็นดูเป็นเจ้าของ คุณวิลเลียม ข้าวปั้นยื่นมือหมายจะให้วิลเลียมจับ อดทนก่อนนะคนดี เขาปลอบประโลมข้าวปั้นและตัวเองด้วย ญาติรอข้างนอกนะคะ พยาบาลไม่ยอมให้เขาเข้าไป เกิดอะไรขึ้นวิลเลียม แล้วทำไมชุดนายเปื้อนเลือดแบบนั้น เอ็นดูที่ถูกลอร่าโทรตาม หลังจากได้ยินเสียงวิลเลียมดังลั่นคฤหาสน์และสอบถามจากสาวใช้ ก็ยังไม่ได้ความอะไร เดินเข้ามาสอบถาม เอาเป็นว่านายไปแต่งตัวใหม่ก่อน เดี๋ยวฉันถามหมอให้เอง เมื่อเห็นท่าทางเป็นห่วงเป็นใย บวกกับสีหน้าร้อนรนของวิลเลียม จึงชวนให้อีกฝ่ายไปอาบน้ำก่อน เพราะขืนยืนรอในสภาพนี้ คุณหมอและพยาบาลคงได้แตกตื่นกันพอดี วิลเลียมพยักหน้า ยอมทำตามคำแนะนำของเอ็นดู ทั้งที่ในใจนั้นอยากเข้าไปดูข้าวปั้นใจแทบขาด เวลาผ่านไปสักพัก ผลตรวจก็ออกมาพร้อมกับข้าวปั้นที่ถูกพาไปอาบน้ำแต่งตัวใหม่ เดินเข้ามาในห้องทำงานของเอ็นดูที่มีวิลเลียมนั่งคอยอยู่แล้ว คนตัวโตเมื่อเห็นข้าวปั้น เดินเข้ามาก็รีบร้อนลุกขึ้นไปพยุงร่างเธอทันที พร้อมพาไปนั่ง จะบอกได้หรือยังเมียฉันเป็นอะไร คุณวิลเลียม เรากลับบ้านกันเถอะ ข้าวปั้นที่ซ่อนความอายพูดขึ้น แต่ถูกวิลเลียมจีปากขัดใจ ก่อนจะถูกเขาสวมกอดเอาไว้ คนที่เป็นส่วนเกินเริ่มหมั่นไส้และพูดขึ้นว่า เอาล่ะ เมียนายไม่ได้เป็นอะไรมาก แค่ปวดประจำเดือนเท่านั้นเอง ว่ายังไงนะ ประจำเดือน วิลเลียมมองหน้าเอ็นดู แล้วถามย้ำอีกครั้ง ซึ่งผิดกับหญิงสาวหนึ่งเดียว ที่นั่งก้มหน้าแดงก่ำไม่กล้าสบตาใคร ใช่ ประจำเดือน นี่นายอย่าบอกนะว่าไม่รู้ วิลเลียมก้มหน้ามองหน้าข้าวปั้นอย่างหวาดกลัว เลือดมากมายขนาดนั้นไม่หมดตัวเลยหรือยังไง มันเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงที่1 เดือนจะมีประจำเดือน อาจจะมีมากหรือน้อยแล้วแต่ร่างกายของคน ส่วนอาการปวดท้องไม่ต้องห่วง ตรวจแล้วเรียบร้อย ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น อีกนานไหมกว่าจะหาย วิลเลียมถาม เพราะเขาต้องรอจนกว่าข้าวปั้นหมดประจำเดือน ถึงตอนนั้นเขาไม่แห้งเหี่ยวหรอกเหรอ8 วันค่ะ อีก8 วันกว่าจะหาย จริงเหรอ วิลเลียมหันไปถามเอนดูที่ยกมือขึ้นปิดปากกั้นขำ หยุดหัวเราะเดี๋ยวนี้เอนดู วิลเลียมเอ็ดน้องชาย ก่อนจะพยุงร่างหญิงสาวให้ลุกตามพาออกจากห้องทำงานของเอนดู เพื่อไปรับยา แต่เพียงเดินไม่กี่ก้าว วิลเลียมก็เริ่มหงุดหงิดกับการเดินช้าของข้าวปั้น จึงย่อตัวช้อนอุ้มเธอขึ้นมา ท่ามกลางสายตาคนไข้และพยาบาลที่พากันมอง ข้าวปั้นอายนะคะ กว่าจะเดินไปถึง ผมไม่ยืนหลับกลางอากาศก่อนเหรอ สิ้นเสียงของวิลเลียม ข้าวปั้นก็ส่งค้อนให้ชายหนุ่ม ก่อนจะปิดปากเงียบลง รถยนต์หรูออกตัวไปไม่ได้ไกลนัก วิลเลียมก็จับให้ข้าวปั้น นั่งพาดบนตักแล้วจับให้เธอ ซบหน้าลงกับอกกว้าง ฝ่ามือใหญ่ลูบไล้ต้นแขนไปมา คล้ายกล่อมคนตัวเล็กให้เคลิ้ม ต่อไปมีเรื่องอะไรก็ให้บอก เจ็บป่วยตรงไหนก็ให้บอกเข้าใจไหม ค่ะ ดีมาก วิลเลียมจูบหน้าผากเกลี้ยงเกลาให้รางวัลเด็กดี เมื่อวานเจอนายไอรอนเข้ามาระรานข้าวปั้นกับคุณแม่ด้วยค่ะ เธอยอมบอกเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานให้วิลเลียมฟัง หากเขารู้ทีหลัง กลัวว่าจะทำให้เข้าใจผิดมากกว่านี้ มันทำอะไร ใจเย็นๆสิคะ คือว่าเขาเสนอให้ข้าวปั้นไปเป็นผู้หญิงของเขาค่ะ แต่ข้าวปั้นปฏิเสธไปแล้ว ผมไม่ไว้ใจมัน ต่อไปนี้คุณต้องอยู่ในสายตาผมเข้าใจไหม วิลเลียมพยายามข่มอารมณ์ตัวเอง เพราะไม่อยากให้ข้าวปั้นหวาดกลัว ก่อนจะกระชับอ้อมแขนกอดร่างเล็กเอาไว้อย่างหวงแหน ก็ไม่คิดจะห่างอยู่แล้ว พูดให้ผมได้ยินอีกครั้งได้ไหม ข้าวปั้นส่ายหน้า หลับตาพริ้ม แล้วขยับไปนั่งลงข้างๆ